ค่ะก็จากที่มาเรียนอบรมกับอาจารย์อลงกรณ์นะคะ ในคอร์สนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเคยผ่านประสบการณ์ที่ที่เราทำเพจ Facebook เองอะแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่มาเรียนเนี่ย บอกได้เลยว่าความรู้อะค่ะที่ที่เราไม่เคยรู้ใน Facebook ว่าในข้อมูลเชิงลึกของ Facebook เนี่ย มันเป็นยังไงมันลึกลงไปแค่ไหน ซึ่งวันนี้บอกเลยว่าหนึ่งวันเนี่ยแปดชั่วโมงที่ได้ได้เรียนรู้กับอาจารย์เนี่ยคุ้มค่ามากเลยค่ะ แล้วก็จะนำตรงนี้ค่ะกลับไปพัฒนาแล้วก็ลองไปทำเพจ Facebook ที่ตัวเองเคยล้มเหลวมาแล้วเนี่ย คิดว่าคงจะประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะว่าวันนี้ได้ข้อมูลที่แบบ ต้องบอกว่าประทับใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ไม่ได้ได้เรียนรู้กับอาจารย์ แล้วก็จะนำสิ่งดีๆนะคะ กลับไปใช้นะคะ ก็ต้องขอบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ ที่ให้ความรู้ครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับชื่ออิทธิเวชอินทศิลป์นะครับ
ชื่อวิชาพิชิตพิเชษกุลครับ
เราสองคนทำธุรกิจคลินิกทันตกรรมนะครับ ชื่อ Smile Gallery ปัจจุบันก็ใช้ Facebook ใช้โฆษณาผ่าน Facebook อยู่นะครับ แต่ว่าที่มาเรียนวันนี้ก็คืออยากได้ความรู้เพิ่มเติม ซึ่งพอมาเรียนแค่ครึ่งวันเนี่ยก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของที่อาจารย์กำลังสอนก็ได้ประโยชน์มากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้มาไม่ผิดหวังเลยนะคะ แบบดีมากๆเกินเกินที่หวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทำธุรกิจเอ่อเครื่องสำอางเคที่โก ผ่าน Facebook อยู่แล้วนะคะทำงูปลาปลาก็ได้เดือนละหลายแสนอยู่นะคะ หวังว่าวันนี้ที่ได้ข้อมูลจากอาจารย์ไปนะคะ จะพัฒนาให้ได้เดือนละเป็นล้านแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมพลธกรสุธรรมชัยนะครับ อยู่บริษัท ซี เอส Showtime Group ทำเกี่ยวกับนาฬิกาคาซิโอนะครับ วันนี้หลังจากที่เราได้เข้ามารับการอบรมจากอาจารย์อลงกรณ์ในคอร์สของ Professional Branding Facebook เนี่ย ก็ทำให้ผมได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของ Facebook ว่าเอ่อ Facebook เนี่ยมีการทำงานยังไง แล้วเราจะใช้ Facebook เนี่ยในการทำธุรกิจยังไงได้บ้าง จากเดิมที่เราเองเราก็อาจจะมีความรู้โดยที่ไม่เข้าใจ Facebook ทั้งหมดนะฮะ หลังจากที่ได้ฟังอาจารย์แล้วเนี่ย อาจารย์เป็นเหมือนกับคนที่รู้จริง แล้วก็ลงไปปฏิบัติจริงพิสูจน์ให้เห็นได้ แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ถ้าเกิดเรายังนึกภาพไม่ออกนะฮะ ก็ลองมองว่าในศาสนาเวลานี้บางทีเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกงงๆ ก็มีท่านวอใช่ไหมฮะที่มาทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น เปรียบเทียบมาทางอีคอมเมิร์ซเนี่ยผมมองว่าทาง Facebook เนี่ย อาจารย์อลงกรณ์เนี่ยนะครับก็คือเป็นกูรูหรือเป็นคล้ายๆเหมือนท่านวอทางทางศาสนาคนหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้เราเห็นเห็นทางสว่างเห็นเห็นความเจริญรุ่งเรืองความที่มันจะเส้นทางที่มันจะไปได้สุดทางของทาง Facebook แล้วก็ช่วยตอบสนองทางธุรกิจของเรานะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับผม
ค่ะก็มาเรียนกับอาจารย์อลงกรณ์วันนี้นะคะ คือชื่อเบลก็คือทำเอ่อขายของออนไลน์มาได้ประมาณสองปีแล้วก็คือคนกดไลค์เพจก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกัน แต่ว่าคือก็อยากจะบอกเอ่อแม่ค้าหลายๆคนว่าอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยรู้เยอะแล้วแบบโฆษณา Facebook อะไรเงี้ยพอขายของได้ แต่ว่าคือพอมาเรียนกับอาจารย์อลงกรณ์เนี่ยรับรองว่าเอ่อยอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
อ่าคุ้มค่ามาครับกับหนึ่งวันที่เสียมา ก็ไม่คิดว่าจะได้ถึงขนาดนี้ครับ ก็จะกลับไปปรับปรุงแล้วก็ใช้ในการทำงานต่อไปครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับ ดีครับ
สวัสดีครับเออผมณัฐพัฒน์ และพิวัฒน์ภาคินนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับพวกเอ่อ สุขภาพผิวผมนะครับ เรื่องผมร่วงผมบางนะครับเอ่อสิ่งที่มาเรียนวันนี้ในเรื่องของคอร์สเอ่อ Professional Branding เนี่ยนะครับ สิ่งที่ได้ชัดเจนก็คือ ผมว่ามีคนส่วนน้อยที่จะรู้ลึกแล้วก็รู้จริงอย่างเช่นอาจารย์นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ได้ทราบมาวันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ต่อยอดได้ แล้วก็ รับรองผลทำได้จริงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ได้รับมันได้มาได้มารับรู้วันนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมว่าถ้ามีถ้าทุกคนมีโอกาสก็อยากเข้ามาลองครับ แล้วก็ถ้าต้องการต่อยอดธุรกิจนะครับ อยากเข้ามาลองดูนะครับผมขอบคุณครับ
ตอนแรกๆกำลังจะลงทุนทำเว็บไซต์ครับ ต้องจ่ายเงินประมาณ สี่ห้าหมื่นบาทครับ ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วครับว่าจะใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียอันเดียวคือ Facebook ครับ แล้วก็ประหยัดเงินไปเยอะเลยครับ ใครคิดว่าเข้าคอร์สนี้แล้วราคาแพง ผมว่าต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เมย์ค่ะ จากอาจารย์เมย์ ดอท คอม ค่ะ ก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยนะคะ วันนี้ค่ะก็ได้มาเรียนคอร์ส Professional Branding ค่ะ ของอาจารย์อลงกรณ์ค่ะ หลังจากที่ได้เรียนหลาย ๆ คอร์สของอาจารย์มาแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าต่อยอดค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยได้เอาไปสร้างเพจมาแล้วนะคะ ของตัวเองแล้วก็มีลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาใช้บริการจากเพจเนี่ยเกือบทุกวันเลย แต่เจอปัญหาค่ะ เพจที่สร้างมานั้นเนี่ยอยู่ๆเกิดเข้าไม่ได้ account ใช้ไม่ได้ค่ะ ก็แอบเศร้านิดนึงนะคะ ก็ได้ปรึกษาอาจารย์อลงกรณ์ค่ะ ว่าจะทำยังไงนะคะ จากการที่มาเรียนวันนี้ค่ะ ได้รู้วิธีการในการบริหารจัดการเพจมากขึ้น เพื่อป้องกันความเสี่ยงไม่ให้เพจที่เราสร้างมา แล้วก็มีคนกดไลค์เป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ย ต้องพังพินาศไปกับตานะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์อลงกรณ์มากนะคะสำหรับความรู้ดีๆของการสร้างเพจอย่างมืออาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวสุมาธีระไวยกิติพจน์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ๋ยนะคะ เคยมาอบรมกับอาจารย์อลงกรณ์ตั้งแต่อยู่ตึกช้างค่ะ วันนี้มาอบรมในคอร์สของ Professional Branding on Facebook การอบรมครั้งนี้นะคะทำให้ได้ทราบอะไรที่ลึกลงไปมากกว่าที่เราไม่เคยรู้ว่าใน Facebook อ่ะ สามารถทำการตลาดได้ได้ได้ดีเยี่ยมมากกว่าที่เราจะไปทำ เอส อี โอ หรือว่าไปทำเว็บไซต์ แล้วก็สิ่งที่ได้รับจากวันนี้ที่เพิ่มเติมจากที่ที่ที่เราเคยรู้มาเองนะคะ คือว่าเรื่องของการทำการตลาดอะไม่ใช่เพียงแต่ว่าเน้นการขายของ แต่ว่าให้เราเน้นก็ทำประโยชน์ให้กับสังคม ด้วยการอาจจะทำมีคำคมคำคมที่เกี่ยวกับชีวิตทำให้คนอื่นอ่านแล้วรู้สึกเป็นมิตรกับเรา ถ้าพูดง่ายๆพูดง่ายๆคือในความรู้สึกก็คือเหมือนกันว่าเราซื้อใจเขาด้วยการโดยมีคำคมหรือว่ามีกิจกรรมดีๆ มาให้เพื่อนๆที่อยู่ในแวดวง Facebook ของเราเนี่ยได้เขาเห็น แต่ทำให้เขากลับเข้ามาหาตัวเราโดยการค้นหาประวัติเรา ตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราเนี่ยทำอะไรมายังไงเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ คือทำให้เรารู้สึกว่าเราเราได้รับความรู้มากเพิ่มเติมมากขึ้นขอบคุณค่ะ
ค่ะจิราพรนะคะที่มาเรียนในวันนี้หลังจากเรียนเสร็จสิ้นแล้ว สิ่งที่ได้รับ มีความรู้สึกว่าอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์บน Facebook เนี่ยได้รับคำตอบทุกอย่าง แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะทำงานได้แบบเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น เราจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วทำแล้วทำยังไงถึงจะได้ประโยชน์ สิ่งสำคัญที่สุดของการสร้างแบรนด์คืออะไร แล้วอาจารย์ก็สอนได้สนุกสนาน เป็นธรรมชาติแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นกันเอง แล้วก็ไม่กักเลยบอกทุกอย่าง เป็นคุ้มคุ้มอะค่ะคุ้มกับการที่มามาเรียนครั้งนี้มาก คิดว่าจะได้ประโยชน์มากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะชื่อธีรดาพรท้องฟ้านะคะชื่อเล่นชื่อรถค่ะตอนนี้ก็เปิดร้านโทรศัพท์อยู่อะค่ะ ก็ตอนแรกก็ไม่ทราบว่า คือใช้ Facebook เป็นเหมือนปกติอะค่ะยังไม่เคยแบบทำเพจแต่ลองทำเพจดูแล้วแบบ ก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรนะคะแต่พอมาที่นี่เพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วทำเพจเสร็จต้องมี Facebook หลายๆเฟซเพื่อมาดูแล Facebook ตัวนี้ค่ะเพื่อเพื่อมาดูแลเพจอีกทีนึงเพราะว่ามีการเหมือนจริงๆใช้ Facebook มานานแต่ไม่เคยโดนแบน <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อจริงๆมีโดนแบนแล้วปิดไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็คือตรงเนี้ยค่ะที่ที่ที่ไม่ทราบ ค่ะก็ได้ความรู้ตรงนี้มากๆเลยค่ะ
การสดานนะคะจากแมนเทพการ์เมนต์ค่ะ ตอนแรกก็มีทำเพจไปบ้าง แต่ว่ายังสเปะสปะอยู่นะคะ วันนี้ได้เรียนกับอาจารย์ลงกรก็ได้ความรู้ไปเยอะเลยค่ะ คงต้องกลับไปจัดการกับเพจที่สเปะสปะนะคะ แล้วก็คงจะทำให้มัน ตรงกับที่มาเรียนกับอาจารย์ก็คือ Professional Branding on Facebook นะคะ หวังว่าจะทำได้ดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออ้นนะฮะมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เคยทำเพจของเราเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มาเรียนกับทางอาจารย์นะครับแล้วก็ได้ได้เทคนิคอะไรต่างๆนานานะฮะก็พยายามกลับไปทำแต่วันนี้เนี่ยเรามาซ้ำเรียกว่าเป็นการ follow up นะครับเพื่อจะทำให้เพจของเราเนี่ยอยู่ในกรอบนะครับคำว่ากรอบเนี่ยหมายถึงว่าเราจะได้เติบโตในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมันมีแฟนเพจมากขึ้นหรือเรื่องต้องต้องไปทำธุรกิจอื่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เราอยู่ในเฟรมของการ ทำให้มันถูกต้องนะครับเพราะเรื่องตลาดบน Facebook เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้ผมถือว่าสุดยอดจริงๆครับรับรองได้ ไม่ไม่ลองไม่รู้นะฮะลองเชิญมานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมกูรูฮวงจุ้ยปรัชญาเปิดฟ้าครับ หรือติดตามผมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท กูรูเฟืองสุย ดอท เน็ต นะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็มานะครับ ทำเวิร์กช็อปนะครับกับทางด้านของอาจารย์อลงกรณ์นะครับอาจารย์อลงกรณ์นะครับเกี่ยวกับนะครับเรื่องของ e-commerce workshop นะครับ ครับวันนี้นะครับได้ความรู้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ความรู้ของอาจารย์เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยนำไปปรับใช้ได้กับเรื่องของ Facebook นะครับครับนักธุรกิจทุกๆท่านนะครับต้องจำอย่างยิ่งนะครับว่าในลักษณะของการลงทุนนะฮะการลงทุนในความรู้เนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการลงทุนในความรู้เนี่ย จะไม่หายไปไหนนะฮะมันจะยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการลงทุนในการเรียนรู้นะครับผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับให้ลองมานะครับในเวิร์กช็อปของ e-commerce workshop ครับและท่านจะรู้ว่าความรู้ที่นะครับสำคัญมากมีคุณค่ามากๆเนี่ยหาได้จากที่นี่จริงๆนะครับเอาละครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับมาลองเรียนดูนะครับในเวิร์กช็อปอันนี้แล้วคุณจะรู้ว่า Facebook ดีๆเนี่ย เหมือนกับบ้านดีๆนั่นเองนะครับจำเป็นจะต้องแต่งบ้านให้ดีนะครับเพราะว่า Facebook ก็เหมือนฮวงจุ้ยบ้านถ้าจัดบ้านดีๆเราก็สามารถที่จะนะครับทำธุรกิจแล้วก็หารายได้ได้จากตรงนี้ได้ง่ายๆเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม วิทเทน ดอท คอม นะฮะวันนี้ก็เป็นการ มาให้อาจารย์ตรวจการบ้านอีกทีหนึ่งนะจากคราวที่แล้วที่ได้มีการ เรียนในส่วนของคอร์สคอร์สคอร์สนี้นะฮะซึ่งวันนี้มันก็เหมือนกับว่ามันจะช่วยให้ เราเนี่ย มีมี ประสบการณ์แล้วก็มีมุมมองแล้วก็สามารถเชื่อมโยงอะไรต่างๆนะฮะ ที่เราไม่ไม่เคยเข้าใจนะฮะแล้วมองภาพของ Facebook เนี่ยได้ มากขึ้นนะฮะก็มีประโยชน์มากๆสำหรับคอร์สนี้นะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ณภัทร ทิติวัฒนารัตน์เจ้าของแบรนด์เคที่โกนะคะ วันนี้อาจารย์ตรวจการบ้านค่ะ จากที่มาเรียน กับอาจารย์ อลงกรณ์นะคะ ได้ความรู้ไปมากเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นคนค่อนข้าง low tech นิดนึงนะคะ ถ้าวันนั้นอาจารย์เรียนไปและจบไม่มีการ follow up นะคะ ก็คงลงหม้อไปหมดแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ตบมาให้อยู่ในระบบให้เข้าที่เข้าทาง บางอย่างเป็น detail เล็กๆน้อยๆซึ่งเรามองไม่ถึงนะคะ อาจารย์ก็จะมาบอกว่า บอกถึงเรื่องความเหมาะสมว่าจริงๆการใช้ Facebook ที่ถูกต้องอะไรไม่ควรและอะไรควรนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ ฝากไว้ให้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ตัดสินใจเลยค่ะ เพราะอาจารย์เนี่ยเจ๋งที่สุดแล้วค่ะของจริงค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มีโอกาสดีอะค่ะที่อาจารย์เขากรุณาให้การติดตามเพจของเราที่เราทำนะคะว่าที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเราทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็มัน มันจะช่วยให้เพจของเราโตหรือเปล่านะคะซึ่งก็มีการปรับหลายอย่างเหมือนกันนะคะในเพจของตัวเองก็อาจจะต้องกลับไปปรับปรุงถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเจริญเติบโตซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ช่วยแนะนำเพราะว่าบางทีที่เราเรียนกันไปเนี่ยเราจะคิดว่าเราทำถูกแล้วแต่จริงๆมันอาจจะยังไม่ไม่ถูกเพราะจริงๆมันอาจจะมีอะไรมากมากกว่านั้นเพราะมันเป็นเรื่องของการตลาดมันเป็นเรื่องของคอนเทนต์ถ้าเกิดว่าใครได้เรียนกับอาจารย์แล้วก็คงจะต้อง คงจะต้องมีโอกาสดีๆที่ได้ได้รับผลของการติดตามจากอาจารย์มากเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้แค่เรียนแล้วก็ทิ้งพวกเรานะคะอาจารย์ยังคอยดูผลงานของพวกเราอยู่ขอบคุณมากๆค่ะ